Bounds.
เอาเลยนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกม Last Day on Earth กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ต้องบอกก่อนเลยท่านผู้ชมนะครับผมก็ได้สกินชุดเลเวล2มาแล้วนะครับนะจากกิจกรรมทางแยกนั่นเองนะครับตอนนี้ชุดเลเวล2ผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะต่อไปก็จะเหลือชุดเลเวล3นะครับนะโดยการที่เราจะได้ชุดเลเวล3เราต้องมีกอได้ทั้งหมด35กอได้นะครับซึ่งมันไม่ได้เริ่มนับ1ใหม่นะมันนับต่อจากเดิมคือนับต่อจาก15นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สรุปว่าการที่เราจะได้ชุดเลเวล3เราต้องหากอได้อีก20กอได้นั่นเองนะซึ่งผมคิดว่าผมน่าจะทันนะครับเพราะว่าอีเวนต์ของไอ้นี่นะครับผมนะสัปดาห์ที่3ก็ยังไม่เปิดนะครับนะไอห้องใต้ดินนะผมรู้สึกว่าห้องใต้ดินมันต้องให้ของดีแน่นอนนะครับวางไว้เยอะนะครับกับห้องใต้ดินนะครับนะหรือว่าถ้ามันชุลหุกมันยังมีปันส่วนอยู่นะครับผมนะยังมีปันส่วนอยู่ประมาณ200กว่าชิ้นนะครับผมคิดว่าน่าจะพอนะครับสำหรับการที่เราจะได้สกินชุดเลเวล3เพราะว่าอยากได้มากนะครับนะเพราะว่ามันมีความสามารถพิเศษเพิ่มเติมนะสำหรับสกินชุดเลเวล3ก็คือ ศัตรูที่โจมตีคุณในระยะประชิดจะได้รับความเสียหาย2หน่วยต่อจำนวนไอเทมเกราะที่มีความทนทานน้อยกว่า 25% ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะแต่เราต้องลองได้มาก่อนเราถึงจะรู้นะครับนะสำหรับสกินชุดเลเวล3นะครับต้องบอกเลยว่าอยากได้มากนะครับสำหรับชุดนี้นะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำภารกิจเหมือนเดิมนะครับนะเป็นภารกิจ ประจำวันนะครับก็มาดูกันนะครับผมงานนะครับผมนะ ไม่มีใครหิวโซระหว่างงานเทศกาลนะครับให้เนื้อเป็นอาหารกับสุนัขนะครับนะน่าจะ1ตัวนะแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ในงานเทศกาลแล้วนะครับนะฉันจะได้อะไรฆ่าเชื้อ ก็ส่งแอลกอฮอล์1ขวดนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาให้อาหารหมากันก่อนเลยนะตรงนี้5อันนะครับผมส่วนแอลกอฮอล์น่าจะตรงนี้นะครับใช่เลยนะครับแอลกอฮอล์1ขวดโอเคนะครับภารกิจประจำวันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำ อีเวนต์ในทาง นี่นะครับผมหุบเขาทางผ่านเราไปกันเลยครับผม เอาเลยนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ที่หุบเขาทางผ่านแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำ quest ประจำวันกันเลยนะครับผมนะอันนี้เราต้องระเบิดทางนะครับเพื่อที่จะให้นักจู่โจมนะครับไปหาของมาให้เราเนาะเราต้องระเบิดตรงนี้ก่อนนะครับนะแนะนำนะครับให้เข้ามาแล้วเราก็ระเบิดตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการระเบิดหุบเขานะ ต่อไปนะครับมาเคลียร์ซอมบี้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ คนพวกนี้เราต้องช่วยมันสู้นะอย่าปล่อยให้มันตายนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะไปช่วยเรานะเพราะงั้นอย่าปล่อยให้มันตายนะซอมบี้ยิ่งมาตีเราได้ยิ่งดีนะครับผมโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องเอาของกันเลยนะ ให้เพื่อนไขกุญแจให้ก่อนนะครับ พยายามอย่าปล่อยให้ NPC ตายนะครับอย่าปล่อยให้พวกนี้ตายนะเพราะว่าถ้ามันตายมันจะไม่มีคนไปช่วยเราเนาะโอเคเดี๋ยวเราไล่เคลียร์กันเลยเนี่ย ต่อไปนะครับกวาดล้างซอมบี้9ตัวเหมือนเดิมนะครับเป็นภารกิจประจำวันภารกิจเดิมๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะไม่มีอะไรมากนะโอเคก็คลิปนี้ก็ดูระหว่างรอไอ้นี่แล้วกันเนาะระหว่างรอกิจกรรมของวันที่ฤดูกาลสัปดาห์ที่3นะครับผมนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไล่เคลียร์ซอมบี้ก่อนนะครับ9ตัวนะ โอเคครับผม5ตัวแล้วนะ อีก1ตัวนะครับผมจะไม่ย่องไม่อะไรนะครับผมเพราะอาวุธผมแรงอยู่แล้วเนาะมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคเรียบร้อยนะอีก3ตัวนั่นเอง โอเคครับผม ต่อไปครับผมตัวที่9นะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับไปคุยกับบรูคนะครับผมนะบรูคอยู่ไหนวะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวภารกิจตรงนี้เราค่อยมาทำนะครับท่านผู้ชมเราไปช่วยไอ้พวกนี้จัดการไอ้ของจัดการซอมบี้จัดการอะไรก่อนนะเดี๋ยวตรงนี้จะเอาปืนM16 ยิงก็แล้วกันเนาะ ตรงนี้ต้องใช้ปืนยิงนะครับเนี่ยผมคิดว่าใน ภารกิจของสัปดาห์ที่3มันน่าจะให้ลงห้องนี้นะครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะต้องมีของดีแน่นอนในนี้นะครับน่าจะทันนะน่าจะทันสำหรับชุดเลเวล3ของผมนะ โอเคเรามาถึงตรงนี้นะครับตรงนี้ต้องช่วยทหารในต้องช่วยคนในการจัดการซอมบี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเราไม่ช่วยเนี่ยถ้ามันตายเนี่ยเราจะไม่ได้ของนะครับอย่าปล่อยให้มันตายเด็ดขาดเลยนะตรงนี้ยิงไปเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเค เอ๊ะปืนผมจะพอหรือเปล่าเนี่ย คิดว่าปืนไม่น่าจะพอนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องกันก่อนนะครับโอเครับของนะ เดี๋ยวเรามาคุยกับตรงนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราไม่ระเบิดทางให้มันก่อนตอนแรกนะครับมันจะไปเอาของให้เราไม่ได้นะเพราะงั้นเราต้องระเบิดทางให้มันก่อนนะ ต่อปุ่นเลยส่วนข้างบนเราใช้อาวุธระยะประชิดสู้ได้นะครับผมนะ ข้างบนใช้อาวุธระยะประชิดสู้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเคนะครับ ดูกันเลยฮะ ตรงนี้จะเยอะหน่อยนะครับให้วิ่งมา ตรงซ้ายก่อนนะครับทางซ้ายก่อนนะเพราะว่ามันจะเยอะ เหมือนคนจะตายแล้วว่ะ โอเคนะครับผมนะ เรียบร้อยนะครับรับของกับมันเลยนะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับกดรับของเลย อะไรของที่มันซ้ำๆผมจะไม่เอาเนาะ นาฬิกาไม่ต้องเอาไปหรอก เดี๋ยวเราไปรับของจากนักขี่กันก่อนนะท่านผู้ชมนะให้มันไปหาของให้เมื่อกี้เนาะ โอเคนักขี่อยู่นี่นะเดี๋ยวไอของมันจะเต็มหนึ่งอันไม้ไม่เอากดรับของครับเรียบร้อยแล้วครับได้รับไอเทมมาแล้วเป็นตรานะเป็นแผ่นป้าย โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปทำภารกิจของไอ้บุ๊กกันก่อนนะครับผมก็คือจัดการซอมบี้นั่นเองปืนผมจะพอหรือเปล่าเนี่ยมี M16 แล้วก็ AK แล้วก็ปืนลูกซองจะพอหรือเปล่าวะเดี๋ยวนะคิดว่าไม่น่าจะพอนะครับผมจะขอ มีปืนพกที่แต่งแล้วหรือเปล่าวะเดี๋ยวหาปืนก่อนนะปืน AK ยังไม่แต่งนะคิดว่าน่าจะยิงไม่ทันนะครับถ้าเป็นปืนที่ไม่แต่งคิดว่าน่าจะยิงไม่ทันนะปืนพกก็ยังไม่แต่งวะ นี่มีปืนพกแต่งหนึ่งกระบอกนะเดี๋ยวเราถือปืนพกไอ้สำรองปืนพกไว้นะครับ โอเคตรงนี้จะยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมพอเราไปช่วยคนเห็นไหมมันจะมายืนประจำที่ช่วยเรา รอจัดการซอมบี้เห็นไหมครับท่านผู้ชมตรงนี้เราต้องไปช่วยคนก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาจัดค่อยมาทำภารกิจตรงนี้นะครับมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นโอเคเดี๋ยวเรากดรับภารกิจไปเลยนะฮะ ถ้าไอตัวยักษ์ออกมาน้อยก็จะสบายเราไปนะครับแต่ถ้ามันออกมาเยอะก็จะลำบากหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เห็นไหมมันจะช่วยยิงนะครับผมนะ เห็นไหมเราก็มาไล่เก็บตัวยักษ์ก็พอนะ ไล่เก็บตัวใหญ่ก็พอนะครับไม่ต้องจำเป็นต้องฆ่าให้ตายนะให้เพื่อนเราฆ่าให้ตายก็พอนะ อันนี้ต้องเอา AK ยิงแล้วนะครับเพราะว่าไอ้ดูเหมือนจะไม่ทันนะครับถ้าใช้ M16 มาอีกหนึ่งตัวนะฮะ ลำบากเลยนะท่านผู้ชมนะ โอเคมีตัวพ่นพิษแล้วตัวเริ่มเหม็นแล้วนะ อันนี้หนึ่งตัว เรียบร้อยนะ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับพอนะครับผมนะปืนพออยู่นะก็เสร็จไปแล้วนะครับภารกิจนะเดี๋ยวเรามาดูของกันเลยเห็นไหมครับผมได้แผ่นป้ายเยอะเลยนะโอเคส่วนของพวกนี้ผมก็ได้มีเยอะแล้วนะครับผมก็จะไม่เก็บไปนะครับมันจะซ้ำนะมันมีเยอะอยู่แล้วนะที่บ้านก็ไม่อะไรมากมายนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปที่หุบเขาทางผ่านกันเลยนะท่านผู้ชมตอนนี้เราได้แผ่นป้ายมาอย่างละ4แผ่นนะครับนะเดี๋ยวเราไปที่หุบเขาทางผ่านไปฆ่าซอมบี้เพื่อที่จะเอาของกันเลยนะครับนะ ไปกันเลยครับผมคงไม่ต้องกลับบ้านไปอาบน้ำเนาะ โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาในถ้ำนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตรงนี้นะครับเราไม่จำเป็นต้องฆ่าซอมบี้หมดทุกตัวนะเราไล่เก็บแค่บอสก็พอนะครับแล้วก็ตัวที่มันขวางทางแบบนี้นะครับผมนะเพราะว่าการฆ่าซอมบี้ทุกตัวมันจะทำให้เสียเวลาแล้วก็มันไม่ได้ของอะไรมากมายด้วยนะครับไล่เก็บแค่บอสก็พอนะครับนะนี่ผมก็มาจัดการแค่บอสก็พอนะครับเพื่อที่จะเอาปลอกคอนะครับผมไปแปรรูปนะครับเป็นปลอกคอหนังนะครับผม เห็นไหมครับผมไล่ฆ่าแค่บอสก็พอนะเราไม่ต้องไปเสียเวลายิงไอ้พวกลูกกระจอกมากมายนะครับผมมันจะเสียเวลานะมันไม่ได้ให้ของดีอะไรมากมายเนาะ ก็สำหรับเป็นผู้เล่นใหม่ถ้ายังเปิดแมปทะเลทรายไม่ได้ตรงนี้ก็มีทรายให้นะครับแต่มันก็จะน้อยหน่อยนะสำหรับทรายนะครับผมนะแต่ถ้าขยันมาหน่อยก็อาจจะได้เยอะอยู่นะครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบอสนะเดี๋ยวเราไปจัดการอีกตัวนะครับผมอีกตัวมันต้องใช้ปืนยิงนะครับเพราะว่าปืนมันค่อนข้างที่จะ แรงนะท่านผู้ชมผมก็ถือลูกซองไว้ดีกว่านะลูกซองใช้ได้ผลดีกว่านะเพราะว่าเลือดมันเยอะนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใช้ปืนกล M16 มันจะเปลืองนะ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ครับท่านผู้ชมนะเอาปืนลูกซองยิงนะครับ ระวังนะ ดูระยะห่างดีๆนะครับเห็นไหมลูกซองตีแรงมาก โอเคนะครับติดคลีด้วย134น่าจะติดคลีทุกดอกเนาะ ไม่ได้ยากนะท่านผู้ชมนะเห็นป่ะผมก็จัดการแค่บอสนะครับตัวไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปจัดการมันนะครับมันจะเปลืองของแล้วนะข้ามได้ข้ามนะครับเราไม่จำเป็นต้องเคลียร์ให้หมดแมปนะ โอเคนะครับผม จะถึงละ โอเคเรียบร้อยฮะ ได้มา1ปลอกคอนะตรงนี้ค่อนข้างที่จะไม่คุ้มนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะไปในถ้ำนะในถ้ำมันจะไม่มีไอ้พวกไอ้นี้อยู่แล้วนะครับมันจะไม่มีคนที่คลั่งลัทธิอยู่แล้วนะไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะน่าจะเป็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องด้วยแหละเนาะ โอเคนะเราเข้ามาในถ้ำเห็นไหมปกติมันจะมีคนเฝ้าอยู่นะตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเราเข้ามาเก็บของเฉยๆนะฟรีเราเลยนะครับผม โอเคเปิดกล่องนี้ฮะ เรียบร้อยนะครับผมอะไรที่มีเยอะแล้วก็ไม่เก็บนะส่วนกล่องนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับผมและเสียดายจะจัดเลยโอเคเดี๋ยวเรากลับไปที่งานเทศกาลกันก่อนแล้วก็เปิดเอาก็ได้นะครับนะไปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาในงานเทศกาลกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไอ้นี่มาหยอดก่อนนะครับท่านผู้ชมนะนี่นะครับผมไม่ ไม่ใช่ <laughs> ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้นะครับผมนะแผ่นป้ายนะครับผมโอเคหยอดไปเลยนะครับน่าจะทันนะสำหรับส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะใช้คำว่าน่าจะทันนะครับผม โอเคครับไอ้หิวน้ำเดี๋ยวกินน้ำก่อนนะ โอเคครับผมไปกันเลยนะครับนะเดี๋ยวตอนนี้ผมจะเอาไอ้นี่มาแปรรูปก่อนนะลวดนะครับขดลวดเอามาแปรรูปนะตรงนี้มีอยู่นี่ว่ะ ส่วนปลอกคอจะอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหปลอกคอมีเยอะอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราเอามาใส่กันเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโอเคนะ เอาไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า โอเคเดี๋ยวปลอกคอใส่ไป เรียบร้อยนะครับผมได้คูปองเยอะอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูนะครับตอนนี้คูปองมี130นะครับก็มีน้อยอยู่นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะกดสุ่มดูนะครับนะขอให้ฟุกได้ก่อได้เลยนะ เปิดปุ๊บ เป็นชุดทหารกลยุทธ์นะครับเปิดอีกทีโอเคได้ก่อได้แล้วนะครับเดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะครับเก็บคูปองไว้ก่อนนะเอาไว้เปิดแค่ก่อได้ก็พอนะครับนะโอเคท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาทำภารกิจประจำวันให้ดูนะครับนะแล้วก็มาบอกว่าได้ชุดเลเวล2แล้วนะครับอยากเอามาอวดนะใครที่ได้ชุดเลเวล3แล้วนะครับเอา มาบอกหน่อยนะครับว่าไอความสามารถมันทำอะไรได้นะครับผมก็อ่านไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องรางวัลให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมยังไม่ได้ skin สักอย่างเลยนะ skin มอไซค์นะครับผมแล้วก็ skin กระเป๋านะยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเราจะเปิดกล่องนะตอนนี้ผมมีอยู่100ดาวนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ โอเคนะครับผมนะกล่องแรกก็เกลือไปนะครับไปต่อนะ กล่องที่2ขอเลือกเป็นเคียวนะครับผม เปิดต่อนะครับ กล่องที่3เอาเป็นอาหารหมาแล้วกันเนาะโอเคนะกล่องที่4ครับ ปั๊บเอาเป็นคูปองแดงแล้วกัน กล่องที่5ครับผม อ๋อขอเป็น C4 แล้วกันเนาะ โอเคครับไปต่อนะกล่องที่6ครับ เอาเป็นสกาโอเคยังได้ปืนมาปลอบใจอยู่นะยังดีเก็บสกาไว้ เอาเป็นค้อนแล้วกัน ไปต่อครับผมนะ เปิดครับ เอาเป็นขวาแล้วกันเนาะ โอ้โหจะออกไหมเนี่ย skin รถ skin กระเป๋าเปิดครับผมโอ้โหเอาเป็นเหล็กแล้วกัน โอ้โหอย่างเกลือเลยท่านผู้ชมนะเปิดมา50กว่ากล่องโอเคนะครับผม skin กระเป๋าออกแล้วนะครับนะได้ skin กระเป๋าใหม่ด้วยนะเป็นกระเป๋านี้นะครับผมนะนึกว่าจะไม่ออกแล้วนะโอเคเรียบร้อยนะครับผมได้ skin กระเป๋าแล้วต่อไปแล้วเก็บ skin รถนะครับไม่รู้จะออกหรือเปล่านะอันนี้เอาเป็นท่อแป๊บแล้วกันเนาะ ต่อไปฮะ เป็นสเปรย์ขาวนะครับสเปรย์ขาวได้จากการเปิดกล่องด้วยนะต่อไปครับผม เอาเป็นเลื่อยแล้วกันเนาะ ไปต่อครับ สเปรย์ขาวอีกแล้ว ต่อไปครับผม ชิ้นส่วนโรงงานแล้วกันเนาะหรือจะเอาหมาดีวะเอาชิ้นส่วนโรงงานดีกว่าชิ้นส่วนโรงงานเก็บชิ้นส่วนโรงงานดีกว่าไปต่อนะครับผมนะอีก25อันนะ เอาเป็นชุดนี้แล้วกันนะ ไปต่อครับ เป็นตูตีนะครับได้ปืนน้อยนะได้ปืนน้อยบัตรม่วงไม่ออกเลยว่ะ บัตรม่วงออกไหนเร็วไม่ออกจริงด้วยเอามีดแล้วกันเนาะ ไปต่อนะครับ2กล่องสุดท้ายนะ ท่อแป๊บนะครับผมอีกกล่องนะขอเป็นของหายากนะฮะ ปึ๊บ โอเคเฮ้ยบัตรฟ้ากับ C4 เหรอ เอาบัตรฟ้าดีกว่านะ โอเคเรียบร้อยนะครับก็เปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูอีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะมานะครับผมเรืออับปางนะครับผมนะเป็นอีเวนต์เดิมๆนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะอีเวนต์ใหม่ก็ไม่กี่วันก็น่าจะมาแล้วนะครับของฤดูของสัปดาห์ที่3นะครับนะเดี๋ยวต้องรอติดตามต่อไปนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะเจอกันครับสวัสดีครับผม
Bounds.